เราก็จะหิ้วไป FC
เออ
ไป ไป
ก็มีไม้ก็มี
ไป
ยายไปขุดปูที่ไหนจ๊ะ
ไปหิ้วมันเหนื่อยทำไม
เดี๋ยว
ยายไปขุดปูที่ไหนเขาบอก
ยายสิถือกล้องไปทั้งคุณเด้อเอา
รถนั่นแหละไป
ลงมันจะใหญ่ข้างนึงนะหิ้วถังเดียวอ่ะ
ไปตั้งไว้พุ่น
เออมันพูพูพู
อย่ามองอย่างชาน
แล้วก็กลับมาหิ้วอีกข้างนึงให้มันใหญ่เท่ากัน
อย่ามองอย่างชาน
โอ้ย
อย่ามองอย่างชาน
ใครทำคลิปอยู่ลบเด้อ
อย่ามัวพี่หมอนรีบไปทำงาน
อืม พูดกับผมผมต่อให้นะ
ครับ เอา
เพราะผมไม่ได้ทำคลิป
กล้องขึ้นนี่เงิด
เออเออ
เอาต่อจังใดวะเนี่ยงง
ต่อให้นะ
เอารถเข็นหายไปไหนคันนึงอ่ะอ๋อ
ไหม
ไปขนของไหว้
ต่อจังใดวะสปอตไลท์ตัวเทิงไม่ได้ต่อตัวนี้
คุยกับพี่แดงพี่แดงต่อให้เลยไหม
ต่อให้เนี่ย
ใส่ตัวเดียวตัวเทิงไม่ได้ใส่เนี่ย
เพื่อนยังไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ฮะ
พี่แดงได้ยินไปแล้วเพื่อนยังไม่ได้ยินเลย
จักแล้ววะ ว่ารถเมฆใส่ไฟแล้วเฮาต่อห้องน้ำก็ใส่เพิ่นก็นั่นละแรงสูงกับไอ้ไฟตัวจำสารามันอยู่ในกอ
ยัง ยัง
เออเออเข้าเข้าเข้าสายไฟเข้า
อยู่ไว้ทั้งนั้น
ยัง
สายไฟ
โดนมาเอาอีกรอบนึงอีกแล้วพี่น้อง
กี้อย่ากัดน้องกี้ กี้นิกกี้
มาพี่พี่มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้มีมีสปอตไลท์นี่
ยัง โดนมาเอาอีกรอบนึงอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าสายไฟ
ผ่านเลย
ดูสิดูดูดูทางทางดูไปทางนู้น
มาเลย
โอ้จะมืดแล้วไอ้ไฟ
นั่นละ
กี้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 
ติดต่อบ่แล้ว
อ๋อ ต้องไม้เนาะอลูมิเนียมไม่ได้ใช่ เออ นั่นที่เห็นพวกไฟฟ้ากันมันมันใช้แต่ไม้นะมันไม่ใช้อลูมิเนียม
นะครับสงวนลิขสิทธิ์เด้อ
ยังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
นี่แหละครับนี่ละตอนเด็ด
มาแล้วมาแล้ว
งั้นพวกเจ้าอยู่ใกล้กล้องคอย
เอ๊ะมาแล้วมาฝากเลย
นี่นะคะเราก็ โอ้
อ่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะนะฮะบางครั้งตั้งกล้องทิ้งเอาไว้แล้วเดินทำงานนะฮะอาจจะไม่เห็นนะครับทางเสียงนะฮะทางภาพนะครับผม
ไปไกลๆเลยครับพวกคุณเธอ นี่นะคะก็ตอนนี้นะคะเราก็
อ่านี่นะคะ FC ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
มาขนหินกันนะคะ FC
ให้ยายสมอนไปเกียร์ที่นู้นเลย
ไม่อยากจะไปนู่น
พี่พี่แดง
ขอหน่อย
ขอขอ
เอ้ยทำอย่างไงวะเนี่ยเอาเอาไปหน่อยเอายังไงอะไม่เอาหมดอะ
อ่าพี่นิกระวังชนขากล้องนะ
สรีอะไรตะน้อง
ยิ่งไม่ได้อยู่ด้วย
ไปก็อย่างนี้แหละ
นี่เขาเขาบอกว่าต้องหิ้วสองคู่
มีไฟบอ
ถ้าหิ้วคู่เดียวมันใหญ่ มันจะใหญ่ข้างหนึ่งเดี๋ยวคุณคุณ
ว้าย ไม่ได้พี่แดงมดลูกเคลื่อน
คุณหิ้วข้างขวาเออคุณหิ้วข้างซ้ายเดี๋ยวมาคุณต้องหิ้วข้างขวา
ไม่ได้พี่แดง มดลูกเคลื่อน
เนี่ย
ผู้หญิงเขามีมดลูก
เหรอ
เออจ้ะ
เสือไปไหนนะเจ้า
เดี๋ยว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 
อ้าว
เอาอีก
เอาอีก เอาอีก
พอแล้
เออ
เราจะไป
ว
พอแล้วสงสารเสือ
ขนหินกันนะคะ FC
นี่นะคะร่วมด้วย
เออ
พี่เพชรพอแล้ว
ช่วยกันขนหินไปเทค่ะ
อ่านานๆเสือได้ทีนึง
พี่น้องยูทูบเบอร์เรานะ
เออ
ฝั่งนี้นี่ค่ะ
เมฆ
พยายามให้มันหนักหนักง่าย
พอแล
ไปเอาแหลกใน้
บ้างไหม
ว
ครัวมาเอแหลกอยู่ตรงหน้าถุงปูนกระสอบปูนมาให้
อย่าหนักเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว หนัก
พอแล้ว
ลูกเอามาสองลูกเด้อ
หนักหนัก หนัก
โอ
ตรงนู้น้มันจะมี
เดี๋ยวดูเสือหน่อย
จะมีไอ้แหลกสีน้ำตาลสองลูก
เอ๊ะรถเข็นมีคันนึง
โอ้
อีกคันรถเข็น
เอามาสองลูกเด้ เฉพาะลูก
โอ้โห ไปแล้วนะคะคันนี้ไปแล้วนะคะ ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากติดตาม TP F T P กิน TP โกโก้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไป
เดี๋ยวเราข้างขวาให้มันเท่าข้างซ้ายก่อนสิ
อืม
เออนั่นแหละแถวนั่นแหละเอามาสองลูกเลย
ไปทำไมอ๋อ
เออ ทีนี้หิ้วข้างขวาไปเดี๋ยวกลับมาหิ้วข้างซ้ายนะ ไม่งั้นไม่ balance นะอืมเอารถเข็นไปทางไหนเนาะ
เดี๋ยวมา
ตัวนี้บ่ได้จำมันบ่
ถอดมาเลยตัวไหนบ่ใส่
นี่แหล้วบ่ได้ใส่นี่
ที่ได้ถอดออกมาเบิดเลยแต่จึงอันหามุมติดใหม่ไม่งาม
แมนใส่มุมไหมครับเดี๋ยวเพิ่นเอามาใส่ตัวนี้เด้เห็นมันน่ะเป็นใหญ่ใส่ตัวใหญ่ไหม
นิก
แหลกมาลูกโอ้ไอ้เมฆเอาแหลกมาลูกนะโยนมา
แอดชัยแอดชัยเสือบอกว่าจะมาขนหินตีสองเด้อเจ้าอย่าลืมตั้งกล้องไว้เด้อ
ตีสอง
ไปสองเที่ยวแล้วก็นอน
เดี๋ยวนี้ก็บอกวัดเลยโหร้ายจริง
อะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมเสื้อพาไปดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ สวัสดีครับ
มาแล้วครับ
โอ้นิกกี้เอ้ย เออทำไมมาปนเปื้อนอยู่แถวแถวๆนี้เนาะพวกเจ้านี่
มังกรมาอยู่
เนี่ยค่ะ ก็ เราก็ขนหินตอนนี้แอดลองก็ตักหินให้นะคะ ขอปล่อยคลิปกันเด้อ
มาตั้งรถให้หน่อยเร็ว
มาจบสั้นอัพคลิปสั้น
คลิปเหรอโอเค
อัพคลิปไป
โอ้ยเก็บฟังออกบ่
อืม
เออเจ๋ว
อยู่ด้วยกันแล้วต้องฟังออก
อืม
ล้อมไม่สุดเส้นนะล้อม
เออ มาล้อมโซ่ไอ้เธอหีเป็นหนังยกเพย
อืม
แม่น
เธอชอบเลย
เธอเธอกับเธอนั่นล่ะ
เออมือแต่เธอเธอน่ะชอบ
เออเธอนั่นล่ะ
รถคลิปไปกล้า
เนี่ย
ไม่เธอแล้วก็ไข่
ก็ตั้งชื่อยังนึกไม่ออก
นี่แน่น้องมันดับคลิปก่อนเนี่ยลอยไปเองน้องเหรอ
นู่น EP ยี่สิบสองเฮ้ยเดี๋ยวปุ้งตะเลิง EP ดับ
สองละเฮ้ย
อายับเลยบางพุงตะเลิงอีพี
เออแอนแฟมิลี่นะ
บางพุงตะเลิงอีพีแปด
แอนแฟมิ
กัน
ก็พากันไปไหนล่ะ
ลี่
เออ
เรียกลอยไปเอ็นเจเห็น
เออไอเขาก็อยู่พื้นที่เขาก็ทำงานอ่ะเนาะ
เออ
เออตัวเองไปไหนล่ะ
ยี่เขาก็อยู่พื้นที่เหมือนกันแหละ
แบ่งให้หน่อยวะ แบ่งยอดวิวมาหน่อยวะ
อัดคลิปอยู่เนอะ
โอ
เนาะอัดคลิปอัดค้ลิปเรื่องคนเกิดนะ
เอ้าที่ลบ memory หายไปไหนอะ
อ้าว
วิดีโอ
มันของเราหรือว่าของใครอ่ะ
ว้าครูมัวแต่คุยนึกไม่ออกว่าจะเขียนคอนเทนต์อะไร
ฮะ เสือของเธอเหรอ
ฮะ นี่ของค่อยอยู่นี่
อุ้ย อ่าบ้านไทยบ้าน
อะไร
ล้างแล้วบอก ไม่
อันนะคะ
อะไรนั้นอร่อยนะ
นี
คลิ่ปนี้
อะไร
มันเป็นยังไงฮ
ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัส
อะไรเมมี
ะ
ดีค่ะ
พัดอะไรนะ
มันไม่มีไหม
เออเออพันอะไรนะพันอะไรนะ
อืม
อันนี้กล้องบริษัท
ลืมห้อยนี่
ไปขอรถหน่อย
อือหือ
อร่อยทีละฮิขยาวยาวที่โยโม
มาถ่ายบ้านเมื่อเมื่อเห็นมึงเห็นลูกเราผมเลย
จ้า
นู่นนู่นนู่นอะไรนะ
ฮะ โอ้ย
อะไร
อ๋อของยายสมอน
ทำงานทำงาน
ลงเลยนะ
เธออยากได้เธอก็มาเอาฉัน
ลงเลยนะ
โอ้ไม่มีการตัด
ทำงานฉันเดิน
อ่า
ออกครับ
ทั้งวันแล้วนี่ฮะ
พี่พี่นี่ทำงานอยู่
เอ๊ะ
คุณดูนะหนูจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดี
อยู่นะ
เธออย่ามาสั่งฉัน
พี่นี่
เขมือบดีไหม
ได้ไหม
พี่นี่ ไม่เป็นไรทำงานทำงานทำงาน
โอ๊ย
หนูต้องอัดคลิปอยู่เด้อ
อัดคลิปเลยของใจสมอนเต็มๆเลยเนี่ย โอ้ย
เออ
โอ้ยมานี่มา
เนี่ย
มานี่
องุ่นอร่อยเด้อนี่เอามากินเด้อ
อย่ามาเลยยายสมอนไปพัวอยู่ในมือแล้ว โอ้ย
เอ้า
เป็นลมก็มาช่วยอยู่เด้อ